เรื่องเรียนของลูกเป็นเรื่องใหญ่ และก็ต้องใช้เงินมากด้วยนะครับ ซึ่งเรื่องสำคัญแบบนี้ คุณแม่ควรจะวางแผนตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่เขาเรียนจบ ซึ่งการวางแผนก็แบ่งง่ายๆออกเป็น ห้า ขั้นตอนดังนี้ครับ ขั้นที่ หนึ่ง ศึกษาว่าตั้งแต่ลูกเริ่มเรียนจนจบปริญญาตรีต้องใช้เงินเท่าไหร่ ขั้นที่ สอง แบ่งการเก็บเงินออกเป็นช่วงตามอายุของลูก ช่วงแรกแรกเกิดถึงอนุบาล ช่วงที่ สอง คือช่วงประถม ช่วงที่ สาม คือช่วงมัธยม ช่วงที่ สี่ ช่วงปริญญาตรี ขั้นที่ สาม เก็บเงินปีละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ทุกปี เงินช่วงแรกสำหรับส่งลูกเรียนช่วงประถม การเก็บเงินช่วงที่ สอง สำหรับส่งเรียนช่วงมัธยม การเก็บเงินช่วงที่ สาม สำหรับส่งเรียนปริญญาตรีประมาณครึ่งหนึ่ง และการเก็บเงินช่วงลูกเรียนปริญญาตรี จะทำให้มีเงินสำหรับส่งเขาเรียนต่อปริญญาโท หรือมีเงินก้อนให้ลูกในกรณีที่ลูกอยากลองประกอบอาชีพอิสระ ขั้นที่ สี่ นำเงินก้อนแต่ละช่วงมาลงทุน ขึ้นอยู่กับความรู้ความชำนาญของคุณแม่ เช่น ลงทุนในกองทุนรวม ในหุ้น ในพันธบัตร หรือในเงินฝากแบบประจำ ขั้นที่ ห้า คุณแม่ต้องทบทวนแผนที่วางไว้ทุกๆปี เพราะค่าใช้จ่ายอาจเพิ่มขึ้น หรือเงินที่กันไว้อาจจะน้อยไป การเก็บมากไปนั้นไม่เป็นไร แต่หากน้อยไปคงต้องเร่งมือกันหน่อย หากทำตามนี้ก็เท่ากับว่าเรากำลังวางแผนเตรียมอนาคตที่ดีไว้เพื่อเขาแล้วล่ะครับ